ที่พี่ฟิวบอกเลย เรากำลังจะได้ชมละครพีเรียดฟอร์มยักษ์นะคะ ซึ่งลูกกรุงเนี่ยเป็นเรื่องราวของรักต่างชนชั้น ระหว่างนักร้องหนุ่มจากต่างจังหวัดที่เกิดไปหลงรัก กับลูกสาวนายพลผู้สูงศักดิ์นั่นเอง และเรื่องนี้เป็นการมาเจอกันครั้งแรกนะคะ ของพระนางอย่างกัน นภัทรแล้วก็มารีเบอร์เนอร์ด้วย แต่ว่าสิ่งที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนั่นก็คือบทเพลงลูกกรุงเพราะๆจากนักร้องคนรุ่นใหม่ ซึ่งสิ่งนี้แหละคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นโจทย์สำคัญที่ทำให้ละครเรื่องนี้เนี่ยกว่าจะสร้างได้มันไม่ง่ายใช้เวลา 20 ปี
โห
จนมาลงตัวที่นักร้องหนุ่มคนนี้ที่พิสูจน์ฝีมือมาแล้วอย่างกันนภัทรนั่นเอง
โอ้
เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงไปดูในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ลูกกรุงละครฟอร์มยักษ์แห่งปี ที่ว่าด้วยเส้นทางความรักของนักร้องหนุ่มผู้มีฝันกับลูกสาวนายพลผู้สูงศักดิ์โดยได้สองพระนางยังกัน นภัทรและมารีเบอร์เนอร์โคจรมาร่วมงานกันเป็นครั้งแรก แต่หากย้อนกลับไปกว่าที่ละครเรื่องนี้จะถูกสร้างขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่าง และส่งตรงถึงหน้าจอได้นั้นละครลูกกรุงมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อ 20 ปีก่อน
ต้องบอกเลยนะว่าละครเรื่องลูกกรุงเนี่ยคิดอันนี้มาเนี่ยเกือบ 20 ปีแล้ว ที่ยังไม่ทำเพราะว่าหาคนเล่นไม่ได้ ใครจะเล่นบทนี้ได้ ที่ต้องเป็นพระเอกและร้องเพลงลูกกรุงได้เพราะขนาดนี้
สิบลิ้นสิบปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ รักเธอ เป็นเสียงเดียว
ผมขอย้อนไปในปีที่กันได้แชมป์เดอะสตาร์ปีที่ 6 ผมก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเขา แล้วก็บอกว่าเส้นทางการเดินทางของเขาในวงการบันเทิงนี้มันควรจะเป็นประมาณไหนยังไง ผมก็บอกว่าถ้าคุณจะเล่นละครแล้วเป็นพระเอก มันจะต้องเป็นบทที่มันเฉพาะณตอนนั้นนะครับ มันจะต้องเป็นบทที่มันเฉพาะมากๆ แล้วบอกได้เลยว่าวันนั้นผมมองเขาแล้วผมนึกถึงเรื่องนี้
ด้วยความลงตัวที่เหมือนกับบทละครเรื่องนี้ได้รอเวลาบ่มเพาะเพื่อให้หนุ่มกัน นภัทรพร้อมที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของรวินบุญเจือนี่เอง จึงเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดด้วยประการทั้งปวง
ตั้งแต่วันนั้นผมนึกถึงเรื่องนี้จนถึงวันนี้เราคิดว่าเอ้ยเขาพร้อมแล้ว
ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอปรนทั้งยังดนเธอให้กับฉัน
โอ้โหอย่างที่พี่บอกอะไรคะ
ดีดนิ้ว
พรหม
อ่ะ
รอเลย
ลิขิตบันดาลชักพา
เริ่ม
เออ
ไม่เคยบอก
อยาก
ถูกคีถูกคี
ใช่อุ้ยฟังพี่ฟิวแล้วยิ่งอยากดูกัน นภัทรเลยค่ะ <laughs> ล้อเล่น
ครับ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 รอดูคืนนี้รอดูคืนนี้
ได้ลองได้ ใช่รอดูเลยคุณผู้ชมอย่างที่พี่บอยบอกเลยนะคะ ว่ากว่าที่จะหาพระเอกที่ร้องเพลงลูกกรุงได้แบบเสียงมีเสน่ห์แบบนี้
ใช่
มันไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นกัน นภัทรเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดแล้ว ดังนั้นวันนี้คือวันที่ทุกอย่างลงตัวคุณผู้ชมห้ามพลาดเป็นอันขาดนะคะ 2 ทุ่ม 10 นาทีลูกกรุงตอนแรกเขาจะ on air เนี่ยวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเลยติดตามให้ได้เลยค่ะ
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริ้งพราวคงถวายมะลิไหว้พระ วันนะจึงได้นวลขาว